เอา สิพาไปดำนาพี่น้องครับ อยู่ นาบุญมาครับ จังหวัดบึงกาฬเด้อพี่น้อง อ่ะไปเบิ่งทีมงานดำนา นะเพิ่นสิ เฮ็ดจั่งใดเอ้ารถ รถมาพอดีครับ เดี๋ยวขออนุญาตนั่งซาเล้งไปนะครับ ออนแต่ออเรคคอร์ด
พ่อจะได้ย่างกายได้สูดอายกลิ่นเจ้า ตะลงมัวเมา หำคะนิ่งแต่น้ำนอง อยากสิจับตาจ้องย่านทั้งน้องสิเปิดน้ำเจ้าผู้แก้ม ไปลายฝากผลงานด้วยนะครับ
ครับ
ผลงานเพลงก่อนล่ำจากไอ้บุญไหล ฝากติดตามช่องไอ้บุญไหลนะครับไอ้บุญไหลสายเงา
เอาเป็นว่า อ่า ครับ ออนแต่ออเรคคอร์ด
ครับ ออนจะอ
นะ ออนแต่อ
ออนแต่อ
ภาษาส่วย
โอภาษาสวยแปลว่าอย่างครับ
อยู่ดีมีแฮง
เรียกว่าเรียกว่าอ่อนแต่ข้ากำลังออกกันอยู่เริ่มไม่ได้ออกก็เริ่มไม่ได้อ่อน
ครับผม
ฝากช่องนี้ด้วยครับช่องออนแต่อพี่บุญไหลนะครับ
ครับผม
ฝากติดตามด้วยครับฝากติดตาม
ครับพ่อ ครับ เจอกันเจอกัน
ไอ้บุญไหลสายยาวครับไอ้บุญไหลสายยาวครับฝากติดตามครับ
ครับผม
จากตรงมีซ่อนะครับ
ครับผม
ฝากติดต่อ
<laughs> ขอบคุณครับ ออนแต่ออเรคคอร์ด อ่าเดินทางพี่น้อง นะครับ นั่ง รถส่วนตัวครับ เปิดประทุนครับ ไปที่ดำนากันนะครับ โอ้รถทีมงานจอดยาวเลยครับ
เมื่อกี้ไม่มีนะ
มาแล้วมาแล้วครับ สายงานเฮานั่ง ลุย ดำให้ดำหน้านะครับ
อ้าวปลามองห้องน้ำ
โอ้ไปได้ไกลเติบแล้วพี่น้อง ไปได้ไกลแล้วครับ บ่มีหมวกนำเขาบัดนี้
จานบุญหลาย
ครับ
จะคือหัวใสแท้
นี่หัวเถือกก็ว่าเป็นหยัง
ว่าจังได้
หัวล้านก็ว่าเป็นหยัง
จะคือหัวใสแท้จานบุญหลาย
<laughs> บ่าวบอยครับ
เจ้าคือสลาดปานไก่แท้
เอาละครับเฮาทีมงานเก็บภาพเนาะ
เอาบ่
ครับครับใจเย็นๆครับ
นี่
อ่า
จานบุญหลาย
เดี๋ยวเดี๋ยวสิลงน้ำอยู่แต่ <laughs> อ้าว
จานบุญหลาย
มาเสียงดู
เลี้ยวออกมาเลี้ยวออกมา
เสียงดูอันเตะกาแต่น้อยครับ
พายหลอกพายเรือ
ครับ
ยังไม่ยัง
ท่านประธานกำลังไลฟ์สดอยู่ครับ
นานี่
ไอ้มึงรู้สปอร์ตโพดฮะเอา
สวัสดีคร
บ้าบอยสวัสดีครั
บั
บ
ท่านประธานไลฟ์สดป่ะครับ
โอ้ดำให้ดำหน้า
ไลฟ์สดคือกันครับ
ครับ เก็บภาพบรรยากาศ
บ้าบุญหลายครับ
ถ้ากันเฮ็ดจังไดคือเฮ็ดซ่าแท้
บ้าบอยเป็นไงบ้าบอย
มาบอยกำลัง
โอ้สุดยอดครับผม
ม่วนปะ โอ้คือแน่นอนเถอะปะ
หน้าหน้าลมดีหลายครับกำลังดำดีจับจับจับเลยครับ
น่าลมดี หน้าไฮนี่ปีที่แล้วได้เข้าหน่อยกว่าหมู่ที่สุด
ปีนี้สิได้หลายครับ
สังเกตว่าเขาใส่ซุปเปอร์ชั่วเข้าไปเห็นปะ
ครับหน้าลมครับ
ลมเลยจากดินแห้งดินแก้นดินบ่มี เขาเอิ้นยังก็มันจังไดล่ะปีที่แล้วไหมผมเกี่ยวเขาปวดเกี่ยวปวดเอวนะปีที่แล้ว
ดำรัดมู ดำรัดมูไปทั้งพุ่นมันค่อยบ่เงา
ปีนี้ดีงามครับพูดแล้วเพราะว่า
อืมปีนี้สิงาม ครับ
ขี่ควายลงหลาย
ขี่ควายขี่งัวเนี่ยซุปเปอร์ชัวเนี่ย
ขี่ควายลงใส่ปลูกทานตะวันที่มันหลายค่ะ
โอ้คักหลาย
ไอ้นู่นคือตดบ่เนี่ย
รับรองเบิ่งเฮ้อ
<laughs>
โกบเก็บเด้
<laughs>
เจ้าโกบเก็บ
โอ้ เสียงก็บ่เก็บว่ะ
โอ้บักเอฟ
เออโกบเก็บ
โอ้ แต่ว่าปีนี้
โอ้ขอยืมหมวกแน่สนะโอ้
อ่า
ปีนี้จังไดก็งามครับท่านประธานเพราะว่าหน้าหน้าลมดีหลายหน้าให้นี่
ครับโอ้ธรรมท่านมันท่านได้ใส่หมวก
แม่นแม่
อ้าวครับ นี่ครับบ่าวนุครับ โอ้บ่ธรรมดาบ่ธรรมดาโอ้บ่าวบุญสนองนะครับ
สวัสดีครับ
โอ้ทงนี่สิแล้วแล้วครับ ทีมงาน บ่าวบุญมาพันดวงครับ
ยังเหลืออยู่นะครับการลงแขกดำนา ถ้าใครว่างก็มาเลยครับดำเสร็จก็จะมีอาหารการกินเลี้ยงเขาเลี้ยงน้ำ พายหลอกพายเรือแถวนี้ คักแน่
ดำเดียวชุดนาเนี่ย ทีเลยพากันดำจัดหน้าดำ
ใส่บังรู้ คือปวดโพดแฮะเอ้า
สวัสดีคร
บ้าวบอยสวัสดีครั
บั
บ
ท่านประธานไลฟ์สดป่ะครับ
ทีไล่โพดดำให้ดำหน้า
ไล่สดคือกันครับ
ครับเก็บข่าวบรรยากาศ
บ้าวบนลายครับ
ถ้ากันเฮ็ดจังไดคือเฮ็ดซากแท้
บ้าวบอยเป็นไงบ้าวบอย
มาบอย
โอ้สุดยอดครับผม
เมื่อยบ่ โอ้คือแน่นอนเถอะว่ะ
หน้าหน้าลมดีหลายครับกำลังดำดีจับจับจับเลยครับ
น่าลมดี หน้าให้นี่ปีที่แล้วได้เข้าหน่อยกว่าหมู่ที่สุด
ปีนี้สิได้หลายครับ
สังเกตว่าเขาใส่ซุปเปอร์ชัวเข้าไปเห็นปะ
ครับหน้าลมครับ
ลมเลยจากดินแหงดินแก้นดินบ่มี เขาเอ่ยนี่ก็มันจังไดล่ะปีที่แล้วไหม ผมเกี่ยวเขาปวดเกี่ยวปวดเอวนะปีที่แล้ว
ดำรัดมู ดำรัดมูไปทั้งพุ่นมันค่อยบ่เงา
ปีนี้ดีงามครับพูดแล้วเพราะว่า
อืมปีนี้สีงาม ครับ
ขี่ควายลงหลาย
ขี่ควายขี่งัวเนี่ยซุปเปอร์ชัวเนี่ย
ขี่ควายลงใส่ปลูกทานตะวันที่มันหลายค่ะ
โอ้คักหลาย
ไอ้นู่นคือตดบ่เนี่ย
รับรองเบิ่งเฮ้อ
เสียงครบว่ะ
โกบเก็บเด้ เสียงโกบเก็บ
โอ้ เสียงก็บ่เก็บว่ะ
เออโกบเก็บ
โอ้บ่เก็บ
อันนี้แค่สุภาพบุรุษนะครับสุภาพสตรีกำลังแต่งหน้าทาแป้งแต่งหน้ากันอยู่นะครับเดี๋ยวก็จะลงมา
แต่งหน้าแล้วคำพอดี
อืม
เพื่อแต่งหน้าทาแดดหมด
เออ
แล้วพ่อมัดมาผู้ผู้ยิ่งมาดับ
โซโดบาบุญหลายเคยบาดำหน้าเจ้า ออกหน้ามูซีรีส์ซีรีส์พุ่นเอาไปดิ สาวแตนสวัสดีจ้ากาลบาแตน
บอกเบาในมาดำหน้าซอยนะ
ดึงมากดีครับ
ให้บอกนะว่าดำหน้าซอยในเบาแช่ตีว่า
ดึงมากเลยครับครับพอ ครับ เดี๋ยวก้อยด้วยนะจานนะ
บอกเป้าอันนั้นไปเอาเบ็ดไปซิดเอาปลากระพงสดๆมาเผาสุกให้เจ้ากินนั่นนี่ เลขที่ออกตาตา หกเจ็ดตะละเนาะ
หกเจ็ด
การฟัง
สามหกเจ็ด
มิดจัด
หกเจ็ดสี่สิบสอง
โอ้ดำหน้าเป็นหรือซุมนี่เก่งเว้ย เออ
ได้เมียไปดำหน้าได้ครับท่านประธาน ไม่เท่าว่าเห็นว่าหมอนี่คือแบบเลี้ยงเมียกลุ่มว่าท่าน
ห้าสี่เก้าเลขหน้าสามตัวครั้งที่หนึ่ง
รางวัลเลขหน้าสามตัวครั้งที่หนึ่ง
ห้า
ห้าสี่เก้าแทดแทด ห้าสี่เก้าครับแทดแทด
ดำไปน้ำฟังเลขไปน้ำ
อ่าฟังเลขไปน้ำพี่น้องไม่ต้องหมุนไปทางอื่นครับเบิ้งช่อง ท้ายรายการสดกระสิบอกเลขไปน้ำในโต
ครับผม สดๆเลยตัวเนี่ย
อ่าดำหน้าไปน้ำ จะได้บอลในจังหวัดละ
โอ้ได้นานนึงแหละครับ
ได้นานนึงแล้วป้า คือปวดแท้
หาโมซิครับเนี่ย
อืมกระดอกกระเดียดครับ เอาเจ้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 า
เออทองสองเฉลียง
เอ้ยเห็นบ่นั่น นั่นดิหันดิในมัดกามีเงินยังว่ากับพี่ทองยังว่าหั่นน่ะ
มาเร็วมาเร็ว
มีเงินในมัดกามีทองในมัดกา บ่แม่นดึกขิมบ่เนาะสุบืนเนาะ ข่อยมาลักเสียงไว้แต่มื้อเช้าพุ่นน่ะ โอ้มื้อคืนพุ่นน่ะ บ่เห็นแล้วครับพี่ตลาดก็ต้องแก้มัดพุ่นล่ะจังเห็นเงินน่ะ
ฮะ
นั่นเด้นั่นเด้
โอเด้
นั่น
ตัวใหญ่แท้ ตัวใหญ่วะ
เพิ่นบอกว่าแบ่งข่อยห้าสิบบาท
เฮ้ยเอาออก ครับ หลังจากที่ ดำหน้าได้
เห็นโซ่ลอตเตอรี่ป่ะ
แปลงหนึ่งครับก็นั่งพักครับ ครับคนละแถวครับอยู่กับอ้ายบุญสนองครับ นี่ครับ อ่ามื้อนี้มาอบอุ่นครับกับทีมงานเฮาครับ ทีมงานท่านประธานดรบุญมาพันดวงเอาเดี๋ยวเบิ่งบรรยากาศด้านหน้านะครับ
ค่อยค่อยค่อย สามเนี่ยสามเนี่ย
อ่าท้องฟ้าครับสดใสครับ อ่า
ครับดำแรกๆแล้วครับ สามแล้ว
ก็
แรกแรกๆเลยครับ
อ่าบ่าวข้าวกำครับ อ่ะดำหน้าที่หน้า บุญมานะครับอบอุ่นครับ